โอ้มื้อนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีค่ะ ตื่นขึ้นมาตีห้าแม่นบ่ก็บ่ตื่นมากวนแม่เด้ตอนแม่มาปั๊มนมน่ะพี่เพิ่นมาตื่นเอาตอนพุ่นน่ะเกือบหกโมงครึ่งพุ่นน่ะก็คือแม่ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เรียบร้อยแล้วอาบนงอาบน้ำแต่งตัวเฮ็ดธุระเรียบร้อยแล้วจังซี่นะตื่นขึ้นมาก็พายางเล่นแป๊บนึงหลังจากนั้นเวลาเจ็ดโมงครึ่งก็ป้อนข้าวคือเก่าแต่ว่าวันนี้ตัวตุ่นจะกินข้าวพร้อมกันกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะเพราะว่าวันนี้เราจะกินข้าวแต่เช้ากันเพราะว่าหยังว่าตีปกติครอบครัวพวกฉันจะกินข้าวประมาณแปดโมงครึ่งเกือบเก้าโมงพุ่นน่ะแต่ว่าวันนี้เรามีธุระค่ะธุระสิไปไสว่าตีมื้อนี้พวกเฮาก็สิพากันไปทำธุระอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะก็เลยฟ้าวกินฟ้าวออกเดินทางเฮาก็สิไปกันทั้งครอบครัวเลยเด้กินข้าวแล้วประมาณแปดโมงกว่าๆนี่แหละก็ออกเดินทางได้ค่ะและนี่ตัวตุนตานี่พร้อมสิรับแล้วเด้เพราะว่าหยังตีพวกฉันก็ให้แบบว่าให้เล่นเต็มที่จังซี่นะกะว่าให้นอนทั้งรถขึ้นรถได้เพิ่นก็หาวดองดองกรีดกราดว่าซั่นแต่ว่าก็กรีดกราดยังบ่ทันได้โดนค่ะกลับไปนั่งนำแม่ยายอยู่ทางหลังแม่นบ่และนี่สภาพอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะหลับปุ๋ยเลยก็หลับได้เป็นชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงพุ่นได้หลับตลอดทางเลยได้หญิงอุ้ยเลิศบักคักและนี่ค่ะระหว่างเดินทางมีผู้เฒ่าบ้านใดเป็นคือผู้เฒ่าบ้านพวกฉันบ่เวลาเดินทางข้ามจังหวัดหรือว่าข้ามอำเภอจังซี่นะเขาเจ้าก็สิตื่นตาตื่นใจกับไฮ่นาผาทางกับสวนเขาเจ้าเด้สองผัวเมียก็สิพากันเว้ากันโซกันสองคนได้ป้าดเฒ่าแล้วเบิ่งน้ำทางบ้านเพิ่นแล้วเบิ่งข้าวทางบ้านเพิ่นแล้วเบิ่งไฮ่ทางบ้านเพิ่นอีหยังจังซี่แหมแล้วเห็นอีหยังนำสายทางแม่นบ่เพิ่นก็สิสะออนเด้สองผัวเมียเพิ่นน่ะฟังเบิ่งแล้วมันเป็นตาฮักบักคักน่ะหญิงมันเพลิดเพลินไปอีกแบบเด้ เดินทางก็บ่ฮอดสองชั่วโมงดอกก็ฮอดแล้วค่ะเมืองมหาสารคามก็คือจังฉันโพสต์บอกตั้งที่แรกนั่นล่ะก่อนฉันสิมามื้อนึงฉันสิไปทำธุระอยู่สารคามแม่นบ่แล้วฉันก็โพสต์หาร้านทุเรียนค่ะเพราะว่าหยังตีพ่อปู่กับแม่ย่าเราก็จ่มหลายมื้อแล้วล่ะเราบอกว่าเนี่ยมื้อสองมื้อมานี่แม่นบ่มันก็เป็นความทรงจำที่พากันไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนตอนอยู่ระยองปีที่แล้วนั่นนะที่ว่าพาแม่ย่าพ่อปู่แล้วก็แม่ฉันแล้วก็คนในครอบครัวที่ไปกับน้องอัดนั่นนะฉันก็เลยทำความฝันพ่อปู่แม่ย่าให้เป็นจริงค่ะก็พามากินบุฟเฟ่ทุเรียนไปเลยฉันก็ได้โพสต์หาร้านทุเรียนเด็ดร้านทุเรียนดังในอำเภอมหาสารคามแม่นบ่โอ้บ่แม่นในเมืองมหาสารคามกันนี่ค่ะมาพอแล้วค่ะใดๆคือเจ้าของสวนเจ้าของร้านข้าเจ้าเป็น เอฟ ซี ฉันเลยค่ะเพิ่นทักหาฉันเลยย้ายมาร้านข่อยมาซิมเบิ่งร้านข่อยเบิ่งกระหน่าข่อยรับรองเลยว่าถ้าบ่แซ่บเจ้าบ่ต้องเว้าถึงร้านข่อยก็ได้ว่าซั่นว่าร้านข้าเจ้าก็สิอยู่เส้นหลักอยู่ติดหนทางเลยได้หญิงอยู่ทางไปร้อยเอ็ดนั่นน่ะซื้อร้านทุเรียนที่พวกฉันสิมามื้อนี้ก็คือร้านทุเรียนกำนันจ้าพิกัดก็สิอยู่หน้าปากซอยพิกัดก็สิอยู่ตรงหน้าปากซอยนครสวรรค์ห้าสิบสามนี่ผู้มีผู้บ่าวยืนอยู่เสียแดงๆนี่แหละยืนอยู่นี่ตลอดเลยได้เจ้าของร้านวางได้ฮู้บ่อุ้ยเล่าดีบ่คักเลยได้ยามมื้อแลงจังซี่แล้วก็มาซอยตัวเก็บตะกร้าว่าซั่นว่ามาฮอดหญิงเอ้ยทุเรียนละล้านตาคักมีทุเรียนใหญ่ๆ <laughs> แม่ย่าก็พ่อปู่เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ตื่นตาตื่นใจว่าซั่นฉันก็เลยถามเจ้าของร้านว่ามีหม่องนั่งกินบ่น้องพี่สิให้พ่อปู่กับแม่ย่านั่งกินแบบบุฟเฟ่จุกๆไปเลยเพิ่นก็เลยเตรียมสถานที่ไว้ให้มีมีเอ้ยไปนั่งกินเลยกินเท่าใดก็ได้กินเต็มที่บุฟเฟ่ว่าซั่นว่า <laughs> บ่ดอกบ่แม่นบุฟเฟ่ดอกค่ะกระจายตามราคานั่นล่ะอยากสิบอกว่าร้านทุเรียนร้านนี้เด้อหญิงขายราคาแบบว่าบ่ได้ขายเอาเงินได้ค่ะขายเอาสังคมเป็นหยังคือจังว่าขายเอาสังคมมาติข้าเจ้าพาเนี่ยพาเอาแตะเนื้อเนี่ยเอาวางไว้ในตู้เรียงรายบ่งามบ่คักน่ะหญิงอยากสิบอกว่าขีดละสี่สิบบาทขีดละสี่สิบบาทมันก็โลละสี่ร้อยฉันเว้าถูกบ่ เนี่ยสามารถมาเปิดตู้เลือกเอาเลยหยิบเอาอยากได้ผู้ใดก็เลือกเอาตามใจชอบค่ะแต่ว่าทุกคนต้องใส่ถุงมือนะแล้วจุดเด่นของร้านเขาก็คือทุเรียนมันก็สิเป็นล่าดำเวลาสุกเนื้อมันก็จะหอมหวานแล้วอีกอย่างที่มันเป็นล่าดำเด้อกระบงบอกให้ฮู้ว่าทุเรียนไม่มีสารเคมีใดๆเลยจ้าแล้วสิ่งที่จึงไปมากกว่านี้ก็คือร้านเขานะถ้าเธอซื้อทุเรียนเขาให้กินไอติมฟรีเด้สามารถเอาทุเรียนน่ะไปตักใส่ไอติมใส่ข้าวเหนียวมูนได้เลยโปรโมชั่นฟรีทั้งไอติมฟรีทั้งข้าวเหนียวมูนเลยจ้าแล้วทุเรียนของเพิ่นก็สิมีหลายเกรดเด้ถ้าผู้ใดอยากได้แบบว่าเกรดพรีเมียมเลยก็แค่โลละเจ็ดร้อยห้าสิบนึงแกเนื้อน่ะแล้วร้านเพิ่นก็สิขายเทิงหน้าร้านแล้วก็ขายทางออนไลน์พร้อมเด้โปรโมชั่นเขาก็สิมีหลายอย่างบอกคักอย่างเช่นนี่ค่ะสามลูกห้าร้อยเก้าสิบอันนี้ก็จะเป็นเต้าจิ๋วนะอันนี้ก็คือจัดส่งทั้งออนไลน์แล้วก็ขายหน้าร้านเหมือนกันเด้อทั่วประเทศแล้วก็สิมีโปรโมชั่นนี่ค่ะกล่องราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ดำ
ห้าโลได้รับ หนึ่งถึงสอง ลูกเลยเด้อแล้วผู้ใดอยากกินแบบจุกๆหลายๆก็คือราคาหนึ่งสี่เก้าศูนย์ขนาดสิบโลได้ หนึ่งถึงสอง ลูกไปเลยลูกใหญ่ๆบอกเลยว่าณตอนนี้หญิงเอ้ยพ่อปู่กับแม่ย่าเพิดเพลินบอกคักใดๆคือฉันกับเจ้าของร้านนะหญิงพึ่งพ่อกันมื้อนี้มื้อแรกเป็นหยังคือลึงกันแท้แล้วบัดที่นี่เจ้าของร้านวางใดหูบ่ยายคันข่อยบ่ติดว่าเจ้าค่าปั๊มนมนะข่อยสิส่วนเจ้าป้องแป้งพร้อมวางสิบ่า <laughs> ฉันเลยบอกว่าโอ้ยฉันเสียดายเนาะถ้าฉันบ่เอาโตตุนมานำนี่ฉันรับรองมื้อนี้น่ะยาวฉันสิอยู่จนเธอปิดร้านเลยนางวางใดหูบ่โอ้ยเสียดายคักนี่เจ้าของร้านผู้เสื้อขาวๆนี่ตอนฉันลงรถมาแม่นบ่เพิ่นเห็นโตตุนน่ะหญิงเพิ่นแล่นลัดอุ้มเลยเด้คือมันเป็นอีหยังที่โชคดีมากคือใดๆคือโพดหาร้านทุเรียนแล้วมาพ้อร้านที่เป็น เอฟ ซี เจ้าของจังซี่นะโอ้ยก่อนเกี่ยวก่อนค่ำเพิ่นกินทุเรียนเพิ่นกินได้บ่หลายพูดดอกพอมื้อเช้าเพิ่นกินข้าวหลายแต่ว่านี่ค่ะแนวที่เพิ่นมักไอติมนี่ล่ะไอติมก็ข้าวเหนียวมูนนี่เพิ่นไล่ใส่ไล่ใส่และนี่โตตุนก็อยากซิมทุเรียนนำแม่หัวตั้งดังแท้เด้พ่อตาซิมเข้าไปแม่นบ่หญิงสองคำนายื้อค่ะ
ไอ
<laughs> คือจังสิหักนี่แหละลูกฉันบ่มาทุเรียนค่ะเจ้าก็สิมีหลายเกรดหลายไส้บ่คักเลยเด้มีตางามๆทั้งนั้นแต่ว่าหน่วยที่ฉันมักก็คือเป็นทุเรียนน้อยทุเรียนจิ๋วนะแม่ฉันก็ถามผู้ปู่กับแม่ย่าวางใดหูบ่นี่มากินอยู่ร้านน้ำใจแล้วสิซื้อเมียบ้านบ่แม่ย่าวางใดหูบ่บ่บ่แม่อิ่มแล้วว่าซั่นว่าฉันเลยว่าว้ายเดี๋ยวบ่ทันได้อิ่มเนาะฉันเลยวางสิ <laughs> ฉันก็เลยสิซื้อหน่วยจิ๋วๆหน่วยน้อยๆนี่ล่ะกลับบ้านจักสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบลูกบาดยายคือซื้อหลายแท้นี่ค่ะพิกัดร้านจุดเด่นหน้าปากซอยนครสวรรค์ห้าสิบสามและมีผู้บ่าวยืนอยู่นี่ยืนค้ำแอวใส่เสื้อแดงอยู่นี่ผู้บ่าวน่ารักบักคักเลยและใดๆต้องขอบคุณเจ้าของร้านเด้อคุณกำนันก็ให้นี่ค่ะให้ทุเรียนมาให้เฮากินพร้อมตามทางจากนั้นโตตุ้นก็ยากแล้วและนี่ค่ะเพจร้านผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาร้านเพิ่นได้เลย